ม่วงตื่นเร็วเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอกเร็ว เฮ้ย จะไปโรงเรียนสายแล้ว เอ้ย เดี๋ยวรถโรงเรียนรอก่อน โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอ้ย เฮ้ย ต้องวิ่งไปให้ตายเถอะ เอ้ย โอ้ย ฝนก็ตก เหนื่อยโว้ย ณ โรงเรียน โอ้ย เฮ้ย ถึงสักที เฮ้ย กว่าจะถึงได้ เหนื่อยแทบตาย
อ้วนม่วงอ้วนม่วงเว้ยอ้วนม่วงอ้วนม่วง
เฮ้ยดูดิอ้วนม่วงอ้วนม่วงโว้ยอ้วนม่วงเฮ้ยตายเถอะกว่าจะเรียนทันในแต่ละวันน่ะเฮ้ยติดแล้ววะเนี่ยเอ้ยติดพุงโอ้ย เอ้ย เรื่องน่าอายแต่เช้าเลยกู ว่าไงอ้วนม่วง ขอสักทีเหอะ นี่นี่นี่
แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่เฮ้ยไม่แต่ละวันมันลำบากอย่างนี้วะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยกินพิซซ่าแก้เครียด ดีกว่า ไม่สิ ไม่ได้ ฮะอ้วนและน่าเกลียดอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่อ้วนและน่าเกลียดนั่นแหละ มาออกกำลังกายกับเราที่ Gym league เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะเอ้ย เฮ้ยตัวอ้วนนะครับคุณผู้ชมฮะวิ่งตามรถเมล์รถโรงเรียนไม่ทันนะครับเลยน่าจะโดนพวกบูลลี่นะครับกระทืบอีกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สู่ map นะฮะออกกำลังกายที่น่าจะฮิตที่สุดแล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับนั่นก็คือ map Gym League นั่นเองวิวนะฮะคุณผู้ชม ครั้งล่าสุดที่เข้ามาเล่นนี่คนดูแสนเอ้ยไม่ใช่คนดูดิคนเล่นแสนกว่าคนเลยนะแมนเยอะมากนะฮะคุณผู้ชมฮะก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากที่ว่าเราก็ออกกำลังกายแหละฮะคุณผู้ชมดูซิมันมีอะไรบ้าง Occupy อันนี้น่าจะเป็น push press ก็คือเพิ่มน่าจะเพิ่มกล้ามแขนของเรานะคุณผู้ชมไหนลองซิ You need to continue tutorial Occupy อ้าว ไม่ได้เหรอะ เราต้องเริ่มอะไรก่อนนะว่าเราต้องกินนี่เข้าไป เออ กูรู้แล้วเออ กิน อ้าว กดกินยังไงพี่ ว่าแต่กูจะเอาไอ้บาร์นี้ลงอ้าว ได้แล้วนี่ โอ้ นี่ไง อันนี้เพิ่มอะไรเนี่ย เพิ่มซิกแพคใช่ไหม อ้าว เอ้ย ต้องกดเหรอ 1 2 3 4 5 6 7ถ้ากูกดรัวๆไปไงวะ8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33โอ้หน้ามืดหน้ามืด เดี๋ยวออกก่อนหน้ามืดนะฮะคุณผู้ชม เฮ้ย มันฮึกเหิมนะคุณผู้ชมผมรู้สึกได้ว่าตอนนี้กล้ามแขนผมใหญ่ขึ้นนะฮะคุณผู้ชม เออ ผมไม่ได้คิดไปเองนะครับคุณผู้ชมรู้สึกเลยแล้วว่ากล้ามหน้าอกของผมเนี่ยมันกำลังฟูนะมันกำลังแบบ ฟูมากขึ้นนะคุณผู้ชมเข้าใจปะนั่นแหละ มันฟูนะโอเค ไหนครับ แล้วนี่คืออะไร ไหนดูคืออะไร มาหนึ่งนี่กล้ามหลัง ไตเซปนะฮะคุณผู้ชม เพิ่มหน้าแขนนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อที่บริเวณตรงไหนวะไอตรงไอ ตรงแขนเราแหละแต่มันเป็นเวลาที่เรายกมือก็คือใต้แขนก็คือ triceps กับ forearm นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมไป1 2 3 4 5 6 7โอ้หน้ามืดอีกแล้วหน้ามืดไม่เป็นไร เราจัด1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ยสัมผัสได้เลยคุณผู้ชมพุงผมเริ่มหายไปแล้วว่ะคุณผู้ชมพุงเริ่มหายนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลอดแดงนี่คือแบบถ้าสมมติเราทำเต็มหลอดเราจะใช้พลังงานได้ไม่จำกัดนะคุณผู้ชมเฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยเหนื่อย โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมโอ้เดี๋ยวผมจะแกร่งอุ้ย คุณผู้ชม ผม ดูผู้ชมดูพุงผมหายไปแล้วว่ะเฮ้ยแล้วทำไมกูมีหัวนมด้วยวะเนี่ยโคตรโคตรเล็กเลยนะคุณผู้ชมเอ้ยสวัสดีครับ อันนี้คือ อันนี้ช่วยเรื่องอะไรครับอันนี้ได้ forearm นะได้ forearm กับอะไรอะ biceps ก็คือกล้ามเนื้อตรงกล้ามเนื้อแขนที่เวลาผู้ชายจะโชว์นะคุณผู้ชม1 2เอ้ย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 13 4โอ้ยเหนื่อย4 5 6 7 8โอ้ยเหนื่อยว่ะคุณผู้ชมผมรู้สึกได้ว่าผมเนี่ยกล้ามผมโตนะ รู้สึกเหนื่อยนะคุณผู้ชมดูเป็นไงโอ้โห ใครจะไปแกร่งขนาดเพราะผมไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม นะฮะหลังจากที่นายมันม่วงโดนดูถูกนะใครดูถูกนะสงสัยดูถูกตัวเองนะฮะคุณผู้ชม นายโดนนายมันม่วงเนี่ยโดนดูถูกบ่อยมากนะฮะคุณผู้ชมว่าแบบเอ้ย แข็งแกร่งนะฮะ นายมันม่วงโดนดูถูกโดยเจ้าของนายมันม่วงนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือ อ่อนแอไงเดี๋ยวโดนนั่นก็ตายโดนนี่ก็ตายโดนน้ำก็ไม่ได้โดนสนิมก็ไม่ได้นะฮะโดนนั่นโดนนี่ก็ตายนี่มาฝึกความแข็งแกร่งเลยไอคนที่เล่นตัวเราเราจะได้แบบไม่ต่อยนั่นเอ้ยนี่มาแล้วหนึ่ง เอ้ยโอ้ยเหนื่อยกู นี่เราฝึกอะไรไปบ้างแล้ววะฝึกอกไปนิดนึงนะฝึกแขนไปเยอะอยู่แล้วก็ตอนนี้เรากำลัง อุ๊ยอะไรอะ quest อุ้ยมี quest ให้ด้วย ว้าวนะคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวสีแดงเดี๋ยวจะเพิ่งหมดโอ้ตายกูแม่งเอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมพอดีกว่าเดี๋ยวไปโอ้ยสวัสดีครับ อารอนสวัสดีอารอน ฉันบอกนายแล้วให้นายเชื่อฉันนี่นายดูดีขึ้นมากเลยนี่นะ เอาละ ถึงเวลาแล้วจะอ้าวสัตว์ยังอ่านไม่จบเลย ไปแล้วก็ไปซื้อช็อกโกแลตบาร์มาสักหนึ่งแท่งนะมันจะช่วยให้อ้าวกูยังอ่านไม่จบเลย อะไร อ่านไม่จบเลย ไอ้นี่แม่งไปไวเหลือเกินกูยังอ่านไม่จบเลยนะฮะคุณผู้ชมให้ตายเตอะสวัสดีครับ power up โอเค กูรู้กด power up อยู่เนี่ย ช็อกโกแลตบาร์โอเค50 เหรียญเลยนะ กูเหลือ0 บาทเดี๋ยว กินยังไงอะ อ๋อนี่กินอย่างนี้ใช่ไหม โอเค เอ้ยผมฝึกเอ้ยผมว่าอยากไปฝึกกล้ามหน้าท้องอีกว่ะเอ้ยไม่ใช่หน้าท้องนี่หน้าอกนะถ้าเรามีอกที่สวยงามนะคุณผู้ชมฮะสาวๆอาจจะหันมามองเราก็ได้นะนี่ เอาไปเลยเชสหนึ่งสอง อุ้ยเดี๋ยวอันนี้มันมีไอ้นั่นด้วยดีกว่ามีแบบอะไรวะไอ้ที่ เอาไว้แบบ นั่นแหละเป็นที่ถ่วงน้ำหนักนะฮะทำให้เรา โอ้ยกูเหนื่อยเดี๋ยว เอ้ยมันรีมูฟเวทได้นะเว้ยคุณผู้ชมแต่เราสามารถบวกได้ใช่ไหมว่าเรากี่โลกี่โล ตอนนี้เราใส่ไปทั้งหมด2โลนะข้างละ2ก็เป็น4นะคุณผู้ชม บวกเพิ่มเป็นละวันโท ระดับนายมันม่วงนะฮะคุณผู้ชม ยกเยอะเยอะอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชม รู้สึกว่าแขนเราเนี่ยใหญ่นะแต่อกเรานี่แบบ โคตรเล็กเลยนะฮะคุณผู้ชมมีแต่หัวนมเห็นป่ะหัวนมสีชมพูอ่ะนะฮะคุณผู้ชมนมชมพูไง ถึงจะตัวสีม่วงนะฮะคุณผู้ชมกางเกงชมพูนะฮะ เอ้ย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว ยอดโอเค ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่ามันดูดิ เฮ้ยดีผมว่าอกผมเริ่มมานะไม่น่าใช่หัวนมนะคุณผู้ชมวันนั้นอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ ผมว่าถ้าสมมติออกมาน่าจะรีไวขึ้นนะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะโอ้ย เหนื่อยสุดๆไปเลยอ่ะ ดูสิคุณผู้ชมร่างกายผม มันกำลังพัฒนาผมรู้สึกได้นะคุณผู้ชมหลังจากที่ผมเล่นมาประมาณสัก10-11 นาทีนะผมก็สัมผัสได้เลยว่านะครับผมร่างกายผมเนี่ยเริ่มที่จะฟิตนะฮะปังขึ้นนะฮะก็ดูจากรอยแผลบนหน้าผมได้นะครับนี่เป็นรอยแผลของพวกบูลลี่นะคุณผู้ชมก็คือผมจะไปเอาคืนพวกมันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเวรย่อนะครับด้วยการเอาคืนแม่งให้สาสมนะฮะ มา เฮ้ยไปต่อดีกว่า อย่าให้สีแดงเต็มเร็วๆจังเลยนะฮะคุณผู้ชม คือพอสีแดงมันเต็มเร็วๆอ่ะผมรู้สึกว่าแบบโคตรดีอ่ะนะฮะคุณผู้ชมเจิบเจิบ อะเจิบ recommend อ่ะ auto load อ่ะ โอ้4 โล มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย อ่ะ แค่3 โลกูจะไม่รอดอยู่แล้ว เดี๋ยวออกก่อนว้าย ผมว่าผมใส่เหมือนเดิมดีกว่านะคุณผู้ชม ถ้าข้างละ4 โลนี่มันหนักเกินไปว่ะเอา2 โลก่อนแล้วกันนะ ถึงมันจะ recommend ผม4 โลก็เหอะนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมร้อยมันเต็มร้อยก่อนนะ โอเคไป1 2 3 4 5 6 auto load แล้วกัน ผมว่าผม auto load ดีกว่านะ7 8 9 10ลดแล้ว เดี๋ยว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  เราต้องพักก่อนนะจ๊ะ แหมดูสิ เฮ้ย คนละข้าง ฮะ ไม่มึงถึงบวมแค่ช่วงสะโพกมึงวะ โอ้โห ไม่สมส่วนเลยพี่ เดี๋ยวนี้เขาฮิต หุ่นนะฮะรูปตัววีกันนะคล้ายๆกับ daddy นะครับผมฟูชิงุโระโทจินะฮะคุณผู้ชม อยากมีแบบนั้นบ้างจุงเบยนะฮะ แต่ลำพังไม่เป็นฟูชิกุโระ โทจิไม่ได้นะครับผม วันคงเป็นได้แค่ คิดไม่ออกมุกอะช่างมันแล้วกัน ใกล้แล้วคุณผู้ชม สีแดงๆมันใกล้เต็มแล้วเว้ยคุณผู้ชม มันถึงเวลาที่เราจะต้อง ประกาศศักดาให้คนในยิมรู้นะว่าเราแข็งแกร่งขนาดไหนนะคุณผู้ชม มาเลย เอาดิ ไปขอจ้า ไอ้กูกดเลยนี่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 เออ เฮ้ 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 เฮ้เฮ้บวกไปอีกเอ้าบวกอีกเอ้า 8 โลนะคุณผู้ชม4 บวก 4 16 โลนะที่โถยกอยู่เนี่ย โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะคุณผู้ชมกูจะตายซะก่อนนะคุณผู้ชมอุ้ยคุณผู้ชมดูอกผมดิ ดู <laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ กูว่ากูมีอกนะมีกล้ามนะ ซิกแพคกูอะ ซิกแพคเราซิกแพคก็ต้องไปเล่นอันไหนซิกแพคอะ อันนี้ช่วยอะไร อันนี้ช่วย ไอ ขานะโอเคแล้วนี้อ่ะ อันนี้เอ้ยนี่ไงอันนี้ช่วย triceps นะ เอ้ยนี่ช่วย F โอเค 1 2 3 4 5 6 7ถ้ามัน auto load เป็นไง โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11พี่ครับพี่ครับดูผมพี่ พี่พี่พี่ดูผมหน้านี่นี่ดูผมนี่ โอ้ยพี่ผมจะทำตามพี่ได้เลยครับพี่ โอ้โหพี่ห้อยขนาดนั้นเลยพี่ โอ้โหพี่โคตรเก่งเลยดูผมซะก่อนพี่ ผมเหนื่อยพี่ผมขอพักก่อนนะพี่นะ ผมลองรู้สึกได้ซิกแพคเรากำลังมาเว้ยคุณผู้ชม พลังเรากำลังมานะฮะคุณผู้ชม รู้สึกได้เลยนะเพราะผมหลังจากที่ผมเล่นมาประมาณแบบได้เข้ายิมมาประมาณ15 นาทีนะคุณผู้ชมผมก็รู้ได้เลยว่ากล้ามผมกำลัง เพิ่มพูนนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นะฮะคุณผู้ชมฮะใครไม่เชื่อผม นะฮะสำหรับใครนะครับที่ไม่เชื่อก็ อย่าเชื่อนะคุณผู้ชมผมพูดเป็นงั้นแหละคุณผู้ชมผมพูดไปเรื่อยนะอย่าเชื่อผม อึบ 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 จึ๊บ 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 เราต้องกดรัวๆไว้คุณผู้ชม มันขึ้นคูณ2เรื่อยๆนะคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เอาครับไม่เอาครับ KC Deal อะไรไม่เอานะฮะ เรา F2P นะคุณผู้ชม Free to Play นั่นเองนะฮะ ชึบ พี่ครับผมจะทำตามพี่ให้ได้เลยดูผมสักก่อนว้าวนะฮะคุณผู้ชม เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าพลังงานหมดจะเป็นยังไงวะไหนลองดิ อ๋อก็ตายใช่ไหมเหนื่อยตายนะฮะคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมแค่พลังงานหมดเฉยๆนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยว อันนี้มันคืออะไรเนี่ย leg press ก็คืออันนี้เล่นขาใช่ไหมซิกแพคกูยังไม่มาเลยเนี่ยเมื่อไหร่ซิกแพคกูจะมาวะ กูอยากเล่นให้มันซิกแพคมาก่อนนะคุณผู้ชมผมอยากเล่นซิกแพคนะอยากมีอ่ะนะฮะคุณผู้ชม จึ๊บ auto load ด้วยนี่ไงอันนึงละจึ๊บ เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ยชึบ ค่อยๆนะคุณผู้ชม โหแม่งพี่ครับพี่ใส่4อันพี่ยกโคตรสบายเลยดูกูดิอันเดียวกูยังแบบ พี่ทำได้ไงวะ ถูกกู โอ้ตายคุณผู้ชม กูจะรอดไหมเนี่ยวันนี้นะคุณผู้ชมดูทรงไม่น่ารอดนะคุณผู้ชม เฮ้ยมันต้องรอดดิวะ เพื่อ ไอ้พวกบูลลี่พวกนั้นมึงต้องโดนนะบังอาจมาทำนายมันม่วงอย่างเราได้ยังไงนายมันม่วงอย่างฉันเนี่ยไปประจนภัยมาแล้วไม่รู้กี่นัดนะฮะ ทั้งวัดเอ่ยทั้งวัดนะฮะทั้งพีระมิดทั้ง คาวบอยทั้งกูโดนมาเยอะอะโดนกระทิงขวิดก็มีนะคุณผู้ชม เอ้ยผ่านมาตั้งเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะเราไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะ เอ้ยเราจะกลายเป็นสุดยอดนะฮะเราจะมีแผ่นหลังปีศาจให้ได้เลยนั่นมันบากิป่ะวะ เจึ๊บ เออ มาแล้ว ในที่สุดโอ้ยดีมากเอาเลยเพื่อน เอา อ่ะ เออ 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 นี่มันจะ18บวกเกินไปนะคุณผู้ชม โอ้ยว้าวว้าวว้าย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 เหนื่อย เฮ้ยคุณผู้ชมมันขึ้นสีฟ้าแสดงว่า เฮ้ย ซิกแพคกูมาแล้วออกก่อนนะคุณผู้ชม เอ้ยตั้งแขนตั้งซิกแพคมาแล้วอ่ะแต่ว่ากล้ามเนื้อหลังกูไม่ค่อยมีเลยอ่ะเอ้ยอันนี้เรา leg press นะอันนี้คือเล่นขาใช่ไหมเล่นขานะอันนี้ อันไหนมันเล่นแล้วได้แผ่นหลังวะ อันนี้มันได้ซิกแพคกันดิมันได้ตรงแบบกล้ามหน้าอกอะเอ้ยไม่ใช่หน้าท้องอะ อยากเล่นที่มันได้แผ่นหลังอะคุณผู้ชม อันนี้แขน อันนี้แขนนะ อันนี้เราได้ chest ก็คือหน้าอก อันนี้ก็ได้ chest เหมือนกัน อันนี้ก็อะไรน่าจะ sit up แล้วมั้งอันนี้คือวิ่งใช่ไหม วิ่งได้ stamina เฮ้ย กูชอบวิ่งเนี่ยอ้าว เปิดสิ อ๋อนี่ไง เอ้ย ได้ stamina เพิ่มเหรอนี่ไงเป็น109แล้วคุณผู้ชม112นะ116เอ้ยเพิ่มอีกมันต้องเร็วกว่านี้แหม ลดก่อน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 เลย เฮ้ยเห็นเขาแบบมีพลังอย่างนี้แต่ว่าเราเปิดได้ปะวะเดี๋ยวลองดิ เฮ้ย นี่มันพลังแห่งฮาคิเหรอ ฮาคิราชันปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ากูเล่นไปเรื่อยแล้วกูมองใครใครแล้วก็ตายแบบฟิ้งอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวอยากเพิ่ม stamina ว่ะคุณผู้ชมผมว่าสิ่งนี้แม่งคือสิ่งแบบสำคัญนะ วิ่ง วิ่งเลยครับวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน auto train ไปเลย อ้าว มึงกด auto train ไม่ได้อะ ออร่านี่เราแบบ เฮ้ยคุณผู้ชม มันมีให้เลือกเลยนะออร่าเนี่ยออร่านี่คือเหมือนกับว่าจะพูดว่าไงดี เหมือนกับแบบคล้ายๆฮาคิราชันอะใครที่ดูวันพีซก็น่าจะรู้นะก็คือแบบพลังแบบ พลังเหลือล้นจนคนอื่นแบบ นั่นแหละคุณผู้ชมโอ้จบคลิปดีกว่านะคุณผู้ชมฮะสำหรับใครนะครับที่ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจกับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมแหมหายไปนานเลยนะเป็นอาทิตย์นะคุณผู้ชมก็ ไม่ใช่อะไรหรอกครับรู้สึกว่าขี้เกียจทำนะแล้วก็ไม่มีกำลังใจในการทำเท่าไหร่นะครับก็ถ้าใครที่ชอบ เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอยากดูอีกก็ คอมเมนต์มาได้นะแบบว่าอยากดูจังเลยครับหรือว่าเม็ดจุดจุดเดียวก็ได้แค่ให้ผมรู้ว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะคุณผู้ชมมาก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ